เอาเลยไหม ขยังมีนะ เอาไป ขยังหา มันออกอยู่ หัวเห็ดพวกนี้น่ะ เห็นลายโพด
เห็นนี่บ่กล้องวะ แดงๆ อยู่ เก็บน้ำมา
โอ้ เอาเลย สวัสดีครับ สวัสดีน้องป้องปายทุกคนทุกคนครับ มื้อนี้เฮาตั้งหน้าตั้งตาสิขึ้นไปเอาหน่อไม้โก๊ะครับ อยู่หน้าผาสูงพุ้นละครับ หน่อไม้โก๊ะ เดี๋ยวไปเบิ่งแล้วกัน หน่อไม้โก๊ะมันจะเป็นจังได ส่วนมากอะ กอหน่อไม้โก๊ะนี่ ไม้ไผ่นี่ครับ มันจะอยู่หน้าผา แถวข้างล่างบ่ค่อยมี มันจะอยู่สูง เดี๋ยวมื้อนี้สิตั้งหน้าตั้งตาไปเอาหน่อไม้โดยตรงเลยครับ ลงมาจากสิหาเห็ดลงมา เพราะว่ามันต้องใช้เวลา มันไกลเติบอยู่ครับ สูงนำ เดี๋ยวตามเบิ่งด้วยกันครับ มากับลุงแซบมื้อนี้ ไป เดี๋ยวตามเบิ่งด้วยกันครับผม เริ่มขึ้นภูสูงแล้วครับ นี่คือบ่ได้หาของปงของป่าเลาะขึ้น แต่ดิ่งขึ้นเลยครับ คืนนี้พากันดิ่งขึ้นเลย เพื่อจะไปฮอดป่าหน่อไม้โก๊ะ เพราะมันอยู่ไกลครับผม ไปครับ หอบละ
อีกพักนึงก็ฮอดเนาะ
โอ้ เหลืออีกพักหนึ่ง โอ้ย <laughs> ตายแล้วครับ นี่ยังบ่ฮอดอยู่ครับนี่ ว่าอีกพักหนึ่ง ฮะ ลุยลุย ถึงคานก็ยอม ตอนนี้ก็เข้ามาใกล้แล้วครับ นี่แหละครับ กอไม้โก๊ะ แต่เฮาสิขึ้นไปทางเทิงครับ ที่มันเป็นหน้าผาครับ ต้องไปตามทาง ใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับ ไป ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยครับ เบิ่งครับ หน่อไม้แต่ละหน่อ เนี่ยครับ ป่าไม้โก๊ะครับ หน้าผาครับ เต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะจัดเต็มอยู่นี่มื้อนี้ ฮะ โอเคครับ โอ้ ตอนนี้เมื่อยขนาด หอบขนาด ไป ครับ โฉมหน้าของหน่อไม้โก๊ะ นี่หน่อน้อยครับ หน่อนี้ออกใหม่ครับ ครับ เบิ่งครับ หน่อที่มันใหญ่แล้วกะ โอ้ เพียบครับ แถวนี้นะ เฮาเลือกเอาได้ตามสบายเลยครับ แม่นหมดเลยครับ หน้าผาล้วนๆ อันนี้คือไผ่โก๊ะครับผม นี่ครับ หาเลือกเอาหน่ออ่อนๆ หน่อน้อยๆ มันแบบนี้นะครับ คือสิได้การอยู่อ่ะ นี่ครับ
โอ้ยคักคัก
หนังอ่อนแล้วครับอ่ะตามสเต็ปเบิ่งครับมาเบิ่งหนูคมอยู่จ้ะวะ
บ่
ปกติบ่
ปกติ
ครับเอาสิคัดเลือกเอามื้อนี้เลือกเอาได้ตามใจชอบเลยครับ เดี๋ยวผมสิโชว์ออฟให้เบิ่งมื้อนี้ <laughs> มาถึงมองมาแล้วครับ จะรอช้าอยู่ใหญ่โอ้ เบิ่งครับลุงแซบจัดการแล้ว ครับเนี่ยครับหน่อไม้โกะของแท้ครับ โอ้ครับสุดยอดครับ อลังการงานสร้างเลยครับนี่มาเลยครับ เอาย่อมๆมานี่ ครับ เห็นไหมครับแต่ละหน่อ นี่ เต็ม เอายาวเอายาวก็ได้เนาะ
ไปทอดเอา
ฮะ
ห้องก็ไปทอด
ครับผม สองโลซ้ำกันกับคนละครับ โอ้ย เอาเลยไปมาได้มันสุดยอดครับ มีเลิกซะโอ้ บักไง โอ้ยสอนเดียวผม <laughs> สุดยอดครับสุดยอดเอาเลย
บักได้
เล่นฟันเอาเลยครับหน่อไม้โก้ครับหน่อไม้โก้ โหดซะ เฮ้ย
ตัดออก ยาว
เอ๊ะ
ตัดอยู่
ตัดสัตว์ลงเลย ไม่ได้เหรอ ทั้งหมดสัตว์ลง ได้บ่เบิ่งครับ ผู้คายขนาดไหน มา ครับ หน่อไม้โกะครับผม เราจะไปกองรวมกันอยู่นั่น แล้วเราจะทำการปอกเปลือก ต้องเฮ็ดสำเร็จรูปจังเสียวกลับได้ เพราะมัน ระยะทางมันไกลมันเมื่อยครับ ต้องเฮ็ดเฉพาะอัน ตัวที่สิเอา เราจะไปกองรวมกันอยู่พุ่นครับผมแต่ละหน่อมันหน่อหนึ่งเพิ่นโยนมา โอ้โห แต่ละหน่อ โอ้ทางลง ผมใช้วิชามารอย่างเดียวครับ เอา สะใจ โอ้ย สะใจ นี่แหละครับ ส่ำกับบั้งไฟแสนละ มันเอาลงไปไว้ครับ มันไกล แต่มันชัน จำเป็นต้องแบบนี้นะครับ เมื่อยครับ โอ้ ลงไปบ่ไหว ไปเลย สะใจ ลงไปเอา ลงไปเก็บข้างล่างอย่างเดียว โอ้ เห็ดปวก วิธีที่จะไปง่ายที่สุดก็คือวิธีนี้ ได้ โอ้ย สุดยอดเลย โอ้ โคตรเลย โอ้ เพียบเลย นี่เหรอ เอาไปหมดบ่ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวไปหาหน่อสั้นก่อนแป๊บนึง นี่หน่อสั้นครับ งาม ครับ สุดยอดเลยครับ เอาละครับ ว้าว ว้าว โอ้ย สุดยอดเลย ว่าง่ายว่าถือมาปกติบ่ได้ ต้องได้ลากมาครับ เบิ่ง สอนหน่อใหญ่หน่องามคักเนาะ โอ้ย คักครับ งาม ขาวงาม หน่อใหญ่ยังอ่อนอยู่เลยเนาะ ผ่านมาล้วนครับ โอ้ อ่ะ โอเคครับ นี่ ของ เอ้ย สุดยอด โอ้โห ครับ ปอกง่ายเนาะ โอ้โห ปอกง่ายเลยลุงเสก มันดิ นี่ แต่โอ้ ยังเหลือหลายเลยเนาะ โอ้ อ่อนเว้ยเนาะ สุดยอดเลยครับผม เอาแค่นี้ก็พอเนาะ จะเป็นสองท่อนเนาะ ท่อนเดียวก็ได้บ่ ได้เนาะ โอ้ย สุดยอดครับ เรียบร้อย หน่อไม้โก๊ะครับ <laughs> สุดยอด สุดยอด ยังอ่อนๆ เลย โอ้ มันจังบ่เมื่อย ปอกไปพร้อมต้องเต้นไปนำ โอ้โห ลีลา สุดยอดเลย
คักเป็นหยัง ครับ เอา ครับ แสดงออกไปอีก
<laughs> มึงมักแสดง
หมอกใหญ่ๆ นี่
โอ้ สุดยอดครับ เอา สอง นี่ครับ ฮึบ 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 ปุ้ย ตัวนี้ โอ้ย มีดบ่เข้า โอ้โห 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 ถล่มทลายครับ โอ้ เสียดายเด้อลูกแซะเนาะ สวยตรงนี้ ขาวจั๊วะเลยครับ กกขาขาวสาวสวยๆ เลยครับ จากไวสวิงคอมโบบ้านนาโดน ครับผม งามครับ เบิ่ง เบิ่ง นี่ขนาดนี้ยังอ่อนอยู่นี่
อ่อนอยู่นะ ยอดนี่
โอเคบ่ซั่นเนาะ
ยังหยาบอยู่ ตัดอีก
นะครับ ฮะ เบิ่งเอาครับ สุดยอดอลังการงานสร้างเลยครับ ไอ้น้องป้องปาย โอ้โห ครับ ขาวจั๊วะ ไม้โก๊ะครับ นี่ครับ โอ้ แค่นี้เฮาก็โอเคแล้วครับ แค่นี้ก็บ่แม่นธรรมดา มันสิเอาเมือได้บ่ เบิ่งครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ โอ้ย น้องเอ้ย น้องป้องปาย ถ่ายพอดีครับเดี๋ยวนี้ โอ้ เพียบครับ ยังเหลือหลาย กอหน่อไม้เพียบเลย แต่ว่านี่เฮาก็พอแล้ว ปอกหน่อไม้แล้วแล้วครับ บัดนี้เฮาก็สิ
กลับ
กลับ กินน้ำก่อนแป๊บนึง เอาแฮงก่อนฮะ เอาเสร็จ
หนักแล้ว
แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับ เดี๋ยวได้ยังมาเอาใหม่ มันหลาย หลายก็บ่แม่นว่ามันบ่หนัก ระยะทางมันไกลๆ หน่อไม้โก๊ะครับ หน่อไม้โก๊ะ ตาสะออนอีกเลยนะ หลาย ไป พร้อมแล้ววะ พร้อมสิออกเดินทางครับบาดนี้ เอาไป โอ้ ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งมันสิเป็นจังได เบิ่งเอาครับ เรื่องหนักนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ลงทางลัดนี่เนาะ